ก็ถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้บรรจุพระจำนวน 84,000 องค์ ที่ใต้ฐานพระโพธิสัตว์ ถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาตามพระธรรมขันธ์ในโบราณนะครับ ซึ่งในโบราณกาลเนี่ยนะครับในการสร้างวิหารหรือสร้างสถานธรรมต่างๆนะครับนะถ้าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานโบราณก็จะมีการทำพระทั้งหมด 84,000 องค์บรรจุ เหมือนครั้งที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีที่ได้บรรจุกรุที่วัดอินทร์บางขุนพรหมนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งในตำนานในรัตนโกสินทร์และในสมัยปัจจุบันคือการบรรจุพระทั้งหมด 84,000 องค์ ให้เป็นมงคลแก่ประเทศชาติ และก็ประชาชนทุกคนนะครับ ในวันนี้ก็ขอให้ความเป็นมงคลนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านนะครับ และก็จงสำเร็จแก่ประเทศชาติและประชาชน โดยเฉพาะขอกุศลนี้จงสำเร็จแก่องค์พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะข้าราชบริพารตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า จงได้กุศลจิตในครั้งนี้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ
อภิสิทธิ์ศิริวรวิทย์ครับ เรียนเชิญตรงด้านหน้าเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยชุดที่3ครับขอกราบเรียนเชิญคุณวัลลีภาศิวมาศครับ เชิญเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณปานิสากิติ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านชัยพจน์จรูญพงศ์ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณทัศนาเมธีวิบูลย์วุฒิครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณ ขอกราบเรียนเชิญคุณสุรพงษ์แสงนภากาศครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณอุไรวรรณวงแก้วครับ
ฤกษ์อยู่นะครับ ในแท่นของพระโพธิสัตว์เดี๋ยวให้ไม่ต้องเดินตามนะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องเดินตามท่านให้ท่านเดินให้ท่านไปกับเฮียเอกที่บนครับ ไม่ต้องเดินนะเดี๋ยวเบียดกัน อันดับต่อไปสายสิญจน์นะครับเราส่งมันไปถึงไกลๆเดี๋ยว ส่งไปเลยนะครับ อย่าดึง อย่าดึง จับ
Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo padakkhiṇaṃ.
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้เมตตาและคณะสงฆ์นะครับ ลูกศิษย์ดูเส้นทางด้วยนะครับ ดูเส้นทางให้ท่านด้วย ไม่ใช่ครับ เทฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมวันนี้ก็ถือเป็นมงคลนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นในพิธีเป็นสมบูรณ์แล้วนะครับ ใช่ แล้วก็เมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้บรรจุพระนะครับ ก็เป็นตัวแทนเหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอกลับหน้านะครับ ขอกลับหน้านะครับ เดี๋ยวนิมนต์ท่านจะไป ให้เครื่องเซ่นไหว้เหล่านี้จงเป็นทิพย์ เป็นทิพยโอสถ เป็นแก้วแหวนเงินทอง